มันหลุดแล้วเจอ
เออ แหมมาลองรถครับก็เดี๋ยวสนามนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวลองมาทดสอบ ถอยหน่อยถอยหน่อย นิดนึง ยัง ใส่โฟเลย เกียร์ว่างว่ะ เกียร์ว่างยัง ไปไปเดินไปเลย ไปเลยพี่ไปเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หักมาหักมาอีกหักอีกหักอีก อีก โอเคตรงนะตรงตรง ตรงตรงแป๊บนึง เอาเบานะ อะไร เฮ้ยมาดิไม่เป็นไร เออ ค่อยๆหย่อนมา ใส่โฟโลป่ะ โฟโลเลยเดินค่อยๆเดินก็ได้ เปิดกระจกไว้อ่ะคุยกับน้องได้ มามา มามา มาหน่อยโอเค เบาเบาเบา ซ้ายซ้ายไอ้ขวาขวา ไม่ติดเลยว่ะ <laughs> ไม่ไม่ติดเลยอ่ะ
A few moments later.
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอเค เบาเบา อ่ะเนี่ยติดชัวร์ <laughs> อันนี้ติดชัวร์ ถอยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ ผมอะไรตรงก่อน เอาพอพอพอแป๊บนึง มันฟรีสองข้างแล้วข้างนี้ข้างนี้ลอย พี่ลองถอยเด้ โอเคพอ อ่ะมันติดแล้วนะครับล้อหน้าขวาแล้วก็ล้อหลังซ้ายเดี๋ยวเราจะใส่ อ่า diff lock ใช่
ขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อีกอันหนึ่ง อ่า
diff lock เหรอ
กดใช่ใส่ diff lock
ครับเท่าไหร่
ขึ้นไหมขึ้นนะไม่ต้องกดค้างกดกดทีเดียวขึ้นไหมหน้าหน้าจอ
อ๋อ เอ่อ
กดยัง กดอีกทีนึงเมื่อกี้พี่ไปกดปิดมั้ง
โอเคติดแล้ว
อ่ะ ติดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองถอยใหม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ อ่ะถอยครับ ถอยเลย อ่าเห็นไหมพอใส่แล้วมันเดินขึ้นได้ โอเค อ่าพอครับ เดี๋ยวพี่ ไปทางซ้ายนิดนึงพวงมาลัย อ่าอ่าไปนิดนึง ซ้ายหน่อย โอเคมา อ่าตรงได้แล้วตรงได้ ตรง โอเค
ใส่โหมดนะ ล็อกหัวป่ะ
ฮะ
diff lock ใช่ไหม
เออ โอเคครับไปเลยเห็นไหมพอใส่แล้วก็ ง่ายนิดนึง
ง่ายนี้เราง่ายเยอะเลย
ง่ายเยอะเลยใช่ป่ะอ่าไปขึ้นเนินนู้นพี่ ขึ้นทางไหนได้อ่ะ มันขึ้นทางไหนได้อ่ะ ขวาอีกขวาซ้ายอีกซ้ายอีก อ่ะขวาขวา มาย้อนมาย้อนมา เออมา มาไม่ติด
อ๋อ
นะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ติดรถมันสูง ย้อนเลย
หย่อนเร็วไม่ได้กลัวท้ายเลย
ไม่ท้ายมีกันชนเหล็ก
กลัวท้ายมันจะ
เดี๋ยวดูให้
ฟาด อุ้ยหน่อยนึง
ติดกันชนอย่างเดียวเอง ขึ้นได้ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
อ่าลองดู เออ ไปเลยครับ ไปเลย
เอาอีกรอบเหรอ
ไม่พี่ก็ลงไปเด
ฮะ เอาอีกรอบเหรอ
ลงไปเลยขับลงไปเลย นี่ซ้าย เบาเบาเบา
เห็น
ไปไป
โทษโทษโทษ
ไปไป เห็นหลุมอยู่
มองไม่เห็น
ไปเลยไปเลยไปเลยได้อยู่ โอเคจบรอบ จำได้แล้วนะ อ่ะไปครับ
นี่ใส่ สี่ไฮอยู่ ตาใส่
เออพี่มาช่วยวิ่งหน่อยเดี๋ยว จะได้ช่วยๆให้เป็นทางหน่อยเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเป็นทางแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปขอเขา ขอนี่ก็ ตอนแรกว่าแบบจะจ้างรถมาไถหน่อยพี่ต้องเอ่อขวาดิเออเออเออเนี่ยตรงตรงเออขวานิดนึงขวานิดนึงแล้วก็ตรงเลย
เราชนแบงค์เข้าไปเลยนะ
เออ
แนวล้อเดิม
เอ้ยเอ้ยขวาขวาอันนี้ลูกเออตรงไหมตรงไหม ตรงไหม ตรงตรงแล้วตรงก่อนอ่า โดนเปล่าวะเนี่ย อ่าค่อยๆหน่อย อึ๊บโอเค
ตอนนี้มันวิ่งจนหมดสติ โอ้ตามสบายถ้าใส่โลแล้ว
ใส่โล